สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆ มามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง ต้นทานตะวัน การที่ชื่อได้ว่าทานตะวัน นั้นเป็นเพราะลักษณะของการหันช่อดอกและใบนั้นจะหันไปตามทิศของดวงอาทิตย์ โดยในตอนเช้าจะหันไปทางทิศตะวันออก และในตอนช่วงเย็นจะหันไปทางทิศตะวันตก ตามดวงอาทิตย์ แต่การหันจะลดน้อยลงเรื่อยๆ หลังมีการผสมเกสรแล้วไปจนถึงช่อดอกแก่ ซึ่งช่อดอกจะหันไปทางทิศตะวันออกเสมอ เรามาฟังกันต่อนะครับ สรรพคุณของทานตะวันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง น้ำมันจากเมล็ดทานตะวันมีรสร้อนสามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้นะครับ สอง ใบทานตะวันมีรสเฝื่อนเป็นยาแก้เบาหวานนะครับ สาม เมล็ดช่วยลดความดันโลหิตหรือจะใช้แกนหรือไส้ของลำต้นทานตะวันนำมาต้มกับน้ำดื่มได้นะครับ สี่ เมล็ดช่วยทำให้อวัยวะภายในร่างกายชุ่มชื้น ห้า ช่วยแก้อาการปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะ ตาลาย หก เปลือกเมล็ดมีรสเฝื่อนช่วยแก้อาการหูอื้อ เจ็ด ช่วยแก้อาการปวดฟันด้วยการใช้ดอกแห้ง ยี่สิบห้ากรัมนะครับ นำมาสูบเหมือนยาสูบ หรือจะใช้ฐานรองดอกหนึ่งอัน และรากเก้ากี้นำมาตุ๋นกับไข่รับประทานได้นะครับ แปด รากและลำต้น เป็นยาขับพิษร้อน ถอนพิษไข้ เก้า ใช้เป็นยาแก้หวัด แก้อาการไอ แก้ไข้หวัด หากใช้แก้อาการไอ ให้ใช้เมล็ดนำมาคั่วให้เหลือง แล้วนำมาชงกับน้ำดื่ม สิบ รากและลำต้นช่วยแก้อาการร้อนใน สิบเอ็ด แกนหรือไส้ลำต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มช่วยแก้อาการไอกรนได้ หรือจะใช้แกนกลางของลำต้นนำมาโขลกให้ละเอียดผสมกับน้ำตาลทราย แล้วนำมาชงกับน้ำดื่มได้นะครับ สิบสอง ใบรากและลำต้นช่วยแก้หอบหืด สิบสาม ดอกมีรสเฝื่อนเป็นยาแก้หลอดลมอักเสบ สิบสี่ เมล็ด น้ำมันจากเมล็ดรากและลำต้นมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะ ขจัดเสมหะ สิบห้า ช่วยรักษาเต้านมอักเสบ ด้วยการใช้ฐานรองดอกแห้ง นำมาหั่นเป็นฝอย แล้วนำไปคั่วให้เกรียม บดให้ละเอียด นำมาชงกับน้ำอุ่นหรือเหล้าดื่มครั้งละ สิบ กรัมนะครับ วันละ สาม ครั้ง ซึ่งจากการใช้รักษาผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ พบว่ามีผู้ป่วยอาการดีขึ้น สิบหก แกนต้นช่วยรักษาฝีเต้านม สิบเจ็ด ดอกช่วยขับลม สิบแปด รากเป็นยาแก้อาการปวดท้องแน่นหน้าอกนะครับ สิบเก้า รากและลำต้นฐานรองดอก ดอกและฝักในเป็นยาแก้อาการปวดท้องนะครับ ยี่สิบ แกนต้น ดอกและฝัก ช่วยแก้อาการปวดกระเพาะนะครับ ยี่สิบเอ็ด ฐานรองดอกมีรสเฝื่อน เป็นยาแก้โรคกระเพาะอาหาร แก้อาการปวดท้องเนื่องจากโรคกระเพาะอักเสบ ยี่สิบสอง ช่วยแก้โรคบิดนะครับ ยี่สิบสาม แกนหรือไส้ลำต้นนำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งหลอดอาหารนะครับ ยี่สิบสี่ ดอกและฝัก ช่วยแก้อาการท้องผูกสำหรับผู้สูงอายุ ยี่สิบห้า รากใช้เป็นยาแก้ระบาย ยี่สิบหก รากใช้เป็นยาขับพยาธิไส้เดือน ด้วยการใช้รากสด สามสิบ กรัม เติมน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อย นำมาต้มกับน้ำดื่มนะครับ ยี่สิบเจ็ด ราก แกนหรือไส้ลำต้นนะครับ และน้ำมันจากเมล็ดใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ยี่สิบแปด แกนหรือไส้ของลำต้นมีรสจืดเฝื่อน นำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาขับนิ่วในไต นิ่วในทางเดินปัสสาวะ ช่วยขับปัสสาวะได้ดี แก้ปัสสาวะขุ่นขาว แก้โรคทางเดินปัสสาวะ แก้ปัสสาวะเป็นเลือด ยี่สิบเก้า เมล็ด น้ำมันจากเมล็ดช่วยขับหนองใน สามสิบ รากและลำต้น ช่วยแก้มุตกิดตกขาวของสตรีนะครับ ส สามสิบเอ็ด ช่วยแก้อาการปวดประจำเดือนของสตรีนะครับ สามสิบสอง ดอกช่วย บีบมดลูก สามสิบสาม แกนต้น ช่วยแก้เนื้องอก เยื่อบุผิว ถุงน้ำคลำนะครับ สามสิบสี่ ช่วยแก้อาการมูกโลหิต ด้วยการใช้เมล็ด สามสิบ กรัมนะครับ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย นำมาต้มกับน้ำประมาณ หกสิบ นาที แล้วนำมาใช้ดื่มนะครับ สามสิบห้า เมล็ดใช้เป็นยาบำรุงตับและไตนะครับ สามสิบหก ช่วยแก้อาการบวมน้ำ สามสิบเจ็ด ใบใช้เป็นยารักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้นะครับ สามสิบแปด หากแผลที่มีเลือดไหล ให้ใช้แกน กลางของลำต้นนำมาโขลกให้ละเอียด แล้วนำมาใช้พอกบริเวณแผลนะครับ สามสิบเก้า ใช้ทั้งต้นนะครับนำมา สกัด ทำเป็นขี้ผึ้ง ใช้เป็นยารักษาแผลสดและแผล ฟกช้ำนะครับ สี่สิบ ดอกและฝัก ช่วยแก้อิสุกอิสัยนะครับ สี่สิบเอ็ด น้ำมันจากเมล็ดนะครับ ช่วยแก้ฝีฝักบัวนะครับ แก้อาการ บวมฝีนะครับ สามอ๋อขอโทษครับ สี่สิบสอง นะครับ น้ำมันจากเมล็ดใช้เป็นยาแก้พิษจาก แมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับ สี่สิบสาม นะครับ ใช้แก้ไข้ ข้อกระดูกอักเสบและฝี ด้วยการใช้ดอกทานตะวันสดนะครับ บ้างระบุว่าใช้ฐานรองดอกก็ได้นะครับ ในปริมาณพอดี นำมาต้มเคี่ยวให้ข้นคล้ายกับขี้ผึ้งเหลวนะครับ แล้วนำมาใช้ พอก และทาบริเวณที่เป็นนะครับ จากการรักษาในผู้ป่วยจำนวน สามสิบ คน พบว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจนะครับ สี่สิบสี่ ดอก ช่วยทำให้หน้าตาสดใส ทำการรักษาใบหน้า ตึงบวมนะครับ ครับผมก็จบไปนะครับสำหรับสรรพคุณของทานตะวัน ก็มีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม ซับสไครบ์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ